เลย แล้วก็ต่อหนึ่งเอาเลยครับ
ไป ไปไม่มีวันตามเพลงตามเพลงครับ
เอาสามสองครับ
อันนี้จะเป็นเพลง อันนี้จะเป็นเพลงที่ชื่อว่าโอเลเวียนะครับที่เป็นเพลงประจำของตะโขนเรนเจอร์เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ
โอเลเวีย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  โอเลเจอโอเลเวีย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  โอเลเจอตะกุตะกุไปตะกิไปตะกิไปไปไปเอาไปเคยกลัวตะกุตะกุไปตะกิไปตะกิไปมาเป็นไทยเอาไปเคยกลัวโอเลเวีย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 โอเลเจอโอเลเวีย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  โอเลเจอ บุกเข้าไป เลยพี่เต้
ไป
กลัววันนี้ไม่เคยจะกลัวไม่ว่าที่ไหน บุกเข้าไป
บุก บุกไปอ่ะสามสอง
ต่อมาเพลงที่สอง
สามเริ่มนะครับสามสอง
บุกเข้าไป เลยพี่เต้ กลัววันนี้ไม่เคยจะกลัวไม่ว่าที่ไหน บุกเข้าไป ลุยเข้าไป ตื่นใจใจชนะจะเป็นของเรา ลาลาลา ลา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  บุกเข้าไป เล่นสิ พวกนี้ไม่เคยกลัวไม่ว่าที่ไหน บุกเข้าไป ลุยเข้าไป ตื่นใจใจชนะจะเป็นของเรา ลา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